เราใช้การวัดผลโดยการใช้วัด KPI นะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่า KPI คืออะไร KPI เป็นตัวย่อมาจากคำว่า Key Performance Indicator นะครับ ซึ่งก็แปลว่าดัชนีชี้วัดผลหรือความสำเร็จของงานนะครับ เป็นตัววัดคุณค่าที่ประเมินผลออกมาเป็นตัวเลขนะครับจำนวนปริมาณได้ชัดเจนนะครับ และแสดงให้เห็นว่าองค์กรหรือพนักงานนั้น มีศักยภาพเพียงใดนะครับ หรือว่าประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้หรือไม่ต้องเป็นอย่างไรนะครับ 1. ชัดเจนวัดผลได้ทุกฝ่ายเข้าใจตรงกันนะครับ 2. ประเมินผลอย่างไม่ลำเอียงนะครับ 3. มีกรอบเวลาที่เหมาะสมนะครับหรือง่ายเกินไปนะครับ สร้างแรงจูงใจให้อยากบรรลุเป้าหมาย การผลิตนะครับประกอบไปด้วย KPI ในหัวข้อย่อยๆนะครับเกี่ยวกับการผลิตเช่น QCD นะครับคุณภาพต้นทุนและการส่งมอบนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของความปลอดภัยขวัญกำลังใจแล้วก็ด้านประสิทธิภาพนะครับในข้อนี้เป็นด้านคุณภาพประกอบด้วย ตัวอย่าง KPI ด้านต้นทุนนะครับก็จะเป็นKPI นะครับที่มีการดึงตัวเลขมาจากงบการเงินนะครับก็จะเห็นว่ามีการกล่าวถึงนะครับต้นทุนของสินค้าต่อหน่วยนะครับปริมาณการจัดเก็บสินค้าคงคลังนะครับการลดต้นทุนในแต่ละปีนะครับหรือว่าค่าใช้จ่ายในการซ่อมเครื่องจักรนะครับซึ่งตัวเลขต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีการระบุอยู่ในงบการเงินหรือว่างบต้นทุนการผลิตนั่นเอง ต่อไปก็เป็นตัวอย่างของ KPI ทางด้านการส่งมอบนะครับ KPI กลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่พูดถึงการสามารถผลิตได้ตามแผนหรือไม่นะครับ เช่น ความสามารถในการทำตามแผนนะครับ การส่งมอบสินค้าได้ทันตามเวลานะครับ การส่งมอบสินค้าผิดพลาดนะครับ หรือว่าระยะเวลาในการส่งมอบสินค้านะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวสะท้อนว่าเราทำการผลิตได้ดีแค่ไหนนะครับ หรือว่าทำการวางแผนแล้วทำได้สำเร็จตามแผนมากน้อยกี่ครั้งนะครับ ต่อไปก็เป็นตัวอย่าง KPI ด้านความปลอดภัยนะครับ ก็จะพูดถึงพวกสถิติด้านอุบัติเหตุนะครับ ว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกี่ครั้งครับจำนวนการเกิดอุบัติเหตุรุนแรงเป็นเท่าไหร่นะครับ ระยะเวลาต่อเนื่องที่ไม่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเป็นมาแล้วกี่วันนะครับ แล้วก็การปรับปรุงที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุเนี่ยดีหรือไม่อย่างไรนะครับ ต่อไปก็เป็นตัวอย่างของ KPI ทางด้านขวัญกำลังใจพนักงานนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของอัตราการลาออก อัตราการขาดงานนะครับ อัตราการมาทำงานสายนะครับ รวมถึงจำนวนข้อเสนอแนะของพนักงานในแต่ละปีนะครับ ว่ามีการยื่นข้อเสนอแนะอะไรบ้างนะครับ ตัวอย่างหรือว่าการแปรรูปนะครับ ในตัวอย่างนี้ก็จะเน้นไปที่การวัด OEE นะครับ ก็จะวัดไปในส่วนของการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของแรงงานนะครับ ว่าประสิทธิภาพการทำงานของแรงงานเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มาดูโดยสรุปรวมนะครับ ว่าในแต่ละวันเนี่ยประสิทธิภาพรวมของโรงงานเป็นเท่าไหร่นะครับ โดยใน OEE เนี่ยก็จะแบ่งเป็น 3 หัวข้อย่อยนะครับ ก็คือเป็น A P Q นะครับ A ก็วัดว่าเครื่องจักรเนี่ยใน 1 วันเนี่ยทำงานสักกี่ชั่วโมง P นะครับก็นับว่าในกี่ชั่วโมงที่ทำงานไปเนี่ยคุณมีประสิทธิภาพการผลิตได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เช่นคุณจะผลิตได้ชั่วโมงละ10 ชิ้นเนี่ยถ้าทำได้ 8 ชิ้นก็แสดงว่าคุณผลิตได้แค่ 80%นะครับ แล้วก็ใน 8 ชิ้นที่ผลิตได้เนี่ยมีคุณภาพดีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เช่นถ้าเกิดคุณผลิตได้ 8 ชิ้นเนี่ยแล้วใน 8 ชิ้นเนี่ยยังมีของเสียอยู่อีก 10%นะครับก็แสดงว่าอะไรครับคุณก็ผลิตได้แค่ประมาณ 7 ชิ้นกว่าๆเท่านั้นเองนะครับใน 1 ชั่วโมง อันนี้ A ก็เป็นตัวที่วัดได้ว่าโรงงานเราเนี่ยมีประสิทธิภาพการผลิตโดยรวมเป็นเท่าไหร่ ในมุมมองของเครื่องจักรนะครับก็จะเป็นการวัดประสิทธิภาพการทำงานของฝ่าย maintenance นะครับหรือว่าฝ่ายซ่อมบำรุงนั่นเองนะครับก็ดูว่าเครื่องจักรเนี่ยมีการหยุดการทำงานบ่อยไหมนะครับหยุดอย่างมีเหตุมีผลนะครับหรือว่ามีการเสียนะครับเนื่องจากสาเหตุอะไรนะครับมีค่าเฉลี่ยการเสียหายต่อครั้งเป็นเท่าไหร่นะครับมีเวลาในการหยุดซ่อมแต่ละครั้งเป็นเท่าไหร่นะครับเวลาในการเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับหรือว่าการ set up time ยาวนานแค่ไหนนะครับต่างๆเหล่านี้อย่างที่เราบอกไปแล้วนะครับเวลาที่มันหยุดไปนะครับต่างๆเหล่านี้เป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นในกระบวนการผลิตทั้งสิ้นนะครับกรณีศึกษาโรงงานผลิตกาแฟ 3 in 1 นะครับความเป็นมานะครับสหกรณ์การเกษตรนะครับบริหารงานแบบของงานสหกรณ์นะครับแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของการลงทุนขยายกิจการอย่างต่อเนื่องนะครับจนกิจการเนี่ยมีการขยายตัวอย่างมากนะครับทั้งด้านเครื่องจักรการผลิตนะครับแล้วก็ด้านการตลาดนะครับจนถึงรอบที่ทางทีมวินิจฉัยก็ไปทำการวินิจฉัยสถานประกอบการนะครับเบื้องต้นสิ่งที่พบก็คือกิจการมียอดขายที่เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับจากปี 57 นะครับมียอดขาย 92 ล้านบาทจนถึงปี 59 มียอดขาย 110 ล้านบาทนะครับมีกำไรขั้นต้น 15.9% นะครับมีกำไรสุทธิ 7.5% และเมื่อดูในแผนการของสหกรณ์พบว่ามีการวางเป้าหมายยอดขายไว้ที่ 120 ล้านบาทนะครับหรือมีการเติบโตของยอดขายที่ 10 ล้านคิดเป็น 9% นะครับดูกิจการจะมีผลงานดีไปซะทุกด้านเลยนะครับแต่ในระหว่างการสำรวจกิจการเนี่ยมีการตรวจสอบงบต้นทุนการผลิตและพบความผิดปกตินะครับก็คือวัตถุดิบในการผลิตเนี่ยมีการนำน้ำหนักมารวมกันนะครับเทียบกับสินค้าแล้วพบว่ามีการสูญเสียอยู่ที่ 15% นะครับโดยประมาณแต่จากเทคนิคการผลิตเนี่ยเป็นแค่เพียงการผสมแล้วก็บรรจุนะครับความสูญเสียไม่น่าจะมากถึง 15% นะครับเมื่อทำการสอบถามพนักงานนะครับก็บอกว่าไม่มีความสูญเสียหรอกครับไม่มีการทำหกนะครับกระบวนการสะอาดดีทีมงานจึงทำการเดินสำรวจภายในโรงงานนะครับโดยหวังว่าจะพบว่าสินค้าเนี่ยไปหกอยู่ที่ไหนนะครับแต่ก็หาไม่เจอนะครับแล้วก็มาถึงในส่วนของกำลังการผลิตจากการสอบถามพนักงานก็พบว่าใช้กำลังการผลิตไปอย่างเต็มที่แล้วนะครับภาพแรกนะครับแสดงให้เห็นถึงข้อมูลพื้นฐานของกิจการนะครับว่ามีการเติบโตของยอดขายอย่างต่อเนื่องนะครับมีเป้าหมายการขายที่ดีนะครับมีความเข้มแข็งของกิจการสูงนะครับรวมถึงมีกำไรทุกปีนะครับเมื่อเก็บข้อมูลเจาะลึกนะครับทีมวินิจฉัยสงสัยใน2ประเด็นนะครับคือ 1. สัดส่วนกาแฟที่ผลิตกับโครงสร้างต้นทุนเนี่ยไม่ตรงกัน 2. ปัจจุบันผลิตเต็มกำลังการผลิตแล้วหรือยังในภาพที่เห็นเนี่ยเป็นการสำรวจกระบวนการผลิตนะครับแล้วก็เก็บข้อมูลการทำงานของเครื่องจักรแล้วก็หาเวลาการผลิตมาตรฐานนะครับเพื่อหากำลังการผลิตนะครับโดยใช้เครื่องมือนะครับแผนภูมิคนและเครื่องจักรปัญหานะครับ 1. คาดการณ์เบื้องต้นกำลังการผลิตไม่ได้ตามเป้าหมายนะครับจึงทำการสำรวจนะครับและเก็บข้อมูลกำลังการผลิตจริงนะครับแล้วก็มีการใช้เครื่องมือนะครับแผนภูมิคนและเครื่องจักรนะครับ 2. การสูญเสียวัตถุดิบหลักในการผลิตนะครับที่หาไม่พบว่าสูญเสียที่ใดนะครับผลที่ได้จากการสำรวจนะครับ 1. กระบวนการสำคัญของการผลิตคือการบรรจุซองนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีเครื่องจักรทั้งหมด 7 เครื่องนะครับกำลังการผลิตเดิมอยู่ที่ 4,750 ถุงต่อวันนะครับเมื่อใช้เครื่องมือคนและเครื่องจักรหากำลังการผลิตที่แท้จริงนะครับพบว่ากิจการสามารถมีกำลังการผลิตได้ที่ 1,410 ถุงต่อวันนะครับ หรือหมายถึงกิจการเนี่ยใช้กำลังการผลิตปัจจุบันไปเพียง 64.33%นะครับ หมายความว่ากิจการเนี่ยยังสามารถสร้างยอดขายเพิ่มได้อีกอย่างน้อย 35% 2 ในที่สุดก็ไปพบว่านะครับแผนกบรรจุในเครื่องการควบคุมการผลิตนะครับ คือจำนวนบรรจุต่อซองเนี่ยเป็น 20 กรัมนะครับ แต่จากข้อมูลที่ได้ทดลองตรวจสอบน้ำหนักเฉลี่ยพบว่าน้ำหนักเฉลี่ยเกินอยู่ที่ 7.72 กรัมนะครับ หรือคิดเป็น 13.6%นั่นเอง แนวทางการแก้ไขนะครับ 1. เพิ่มกำลังการผลิตนะครับ โดยใช้เครื่องมือแผนภูมิคนและเครื่องจักรนะครับ จากการคำนวณเนี่ยต้องเพิ่มคนทำงานนะครับ คุมเครื่องจักรอีก 1 คนนะครับ เป็น 2 คนนะครับ แต่จากปัญหาข้อที่2นะครับทำให้ต้องมีการเพิ่มคนที่3นะครับ มาเพื่อทำการสุ่มตรวจน้ำหนักนะครับ ซึ่งจะทำให้กำลังการผลิตสามารถเพิ่มขึ้นได้เป็น 35% นะครับ ข้อที่2นะครับทำหน้าที่ในการสุ่มตรวจสอบน้ำหนักนะครับ แล้วก็ปรับเครื่องมือให้มีการบรรจุอยู่ในน้ำหนักค่าที่ควบคุมนะครับ ตั้งเป้าหมายไว้ที่ 1.72 กรัมต่อซองนะครับทำให้มีน้ำหนักส่วนเกินจากการผลิตที่ 1.72 กรัมต่อซองนะครับ ลดลงจาก 2.72 กรัมต่อซองนะครับ หรือมีสัดส่วนต้นทุนวัตถุดิบลดลง 5% นะครับ ผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ 1. คาดหมายยอดขายเพิ่มขึ้นจากการผลิตที่เพิ่มขึ้นได้เนี่ย 35% นะครับ จากเป้าหมาย 112 ล้านนะครับ เปลี่ยนเป็น 151 ล้านบาท 2. ลดต้นทุนวัตถุดิบที่สูญเสียลงได้ 5% ต่อซองนะครับ หรือคิดเป็นมูลค่าเฉลี่ยจากยอดขายปีปัจจุบันนะครับ ก็คือ 3 ล้านบาทนั่นเอง ทั้งหมดนี้ก็เป็นการปรับปรุงนะครับที่ได้จากการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตนั่นเองครับ